อ่าสวัสดีครับ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วนะครับ เมื่อนี้มาตอบปัญหานะครับ คนก็ถามมาหลายครับว่า เลี้ยงหนูนี่ตัวหนึ่งได้กำไรจักบาท เลี้ยงจักเดือนนะครับเนาะ ผมบอกเลยครับเลี้ยงหนูแค่สองเดือนก็ขายได้นะครับ สองเดือนครับเป็นอย่างคือว่าสองเดือนนะครับในเบื้องครับเลี้ยงหนูสองเดือน คำว่าสองเดือนเนี่ยคือว่ามันอยู่กับแม่มันครับเดือนหนึ่งเนาะ มันอยู่นักแม่มันเดือนหนึ่งเนี่ยเขาก็บ่ต้องไปสนใจนะครับ หัวอาหารก็บ่ต้องนั่นเลยนี่ครับเนี่ย พาเบิ่งครับ นี่ทั้งผมนี่ก็อยู่ประมาณสัก ยังไม่ถึงเดือนครับนี่บอลเนี่ย ตอนนี้บอลได้แยกออกนะครับ ท่านครบ ท่านครบไปหนึ่งเดือนนั่นสิแยกออก เดี๋ยวทีมว่าเราให้ฟังครับนี่เบิ่ง อันนี้คอกนี่มีสิบตัวนะครับออกตัวละแม่ละห้าตัวครับ จริงๆนี่ก็หนูตัวหนึ่งนะครับเนาะ ครบสามเดือนนี่ ก็ต้องขายนะครับคือว่าหนูตัวหนึ่ง หนูหนึ่งตัว ที่เลี้ยงอยู่มันสองเดือนครับ คือว่าครับว่าสองเดือนนะครับเขามาเลี้ยงแค่สองเดือนครับ เดือนแรกเนี่ยให้แม่มันเลี้ยงนะครับแม่มันเลี้ยงเขาไม่ต้นบ่มีต้นทุนอย่างเลย เพราะว่าแม่มันเลี้ยงเขาก็พอได้เดือนหนึ่งปั๊บ เขาก็จับแยกมาครับมาขุนอีกสองเดือน เอาที่นี่สิเอาเรื่องหัวอาหารนะครับที่นี่ที่นี่เป็นอย่างคือว่า ตัวหนึ่งมันได้กำไรเท่าไหร่นะครับเนาะ หนูนี่ คิดเฉลี่ยเนี่ยครับกินแค่สองโลครับ กินสองโลนี่สามารถขายได้เลย เดือนแรกก็คือว่าเดือนละโลครับ มันกินแค่เดือนละโล กิน เดือนที่สองโลหนึ่งเดือนที่สามโลหนึ่ง ขายได้ครับอยู่มั่น สี่ห้าหกขีดท่านอุดมสมบูรณ์ท่าน มีลูกหน่อยโตมันก็สิถึงสามเดือนนี่ถึงกับห้าหกเจ็ดขีดครับขึ้นไป มาที่นี่เขาก็ พอคำนวณว่าต้นทุนอะไรครับที่นี่ หนูเลี้ยงสองเดือนเบิดหัวอาหารสองโล ผมตีให้ครับโลหนึ่งก็ยี่สิบบาท มันสิเป็นเงินอยู่มัน สี่สิบบาท พอสี่สิบบาทนะครับเขาขายหนูที่นะครับ ประมาณตัวหนึ่ง
เอาไหน เอาไปเอาไปว่าดิ เอากับคุณเด้ออยู่บ้านกับไม่
ตัวหนึ่งนี่เขาก็สิ
เจ้าบอกว่านี่ แล้ว
ร้อย ร้อยยี่
แล้วข่อยมาแต่ทางมัน
ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ร้อยสามก็แล้วแต่ แต่ว่าแต่เขาขายร้อยหนึ่ง มันถึงกันได้ได้กำไรประมาณหกสิบบาท นี่คือแบบ เป๊ะเลยครับเป๊ะเลยคือขายต่ำสุดแล้วคือว่าโลตัวหนึ่ง ขายร้อยเดียว บ่เกี่ยวกับหนูพันธุ์หนูหยังนะครับเกี่ยวกับหนูเนื้อ หนูชำแหละเลยอยู่มัน หกสิบบาทแล้วที่ที่นี่มาถามว่ามันคุ้มไหมที่นี่ครับ ท่านคิดว่าเขาเลี้ยงสองเดือนได้ได้เงินหกสิบบาท มันก็แล้วแต่นะครับเด้อผมว่ามันก็เป็นมันผมคิดว่ามันเป็นอาชีพเสริมนะครับ ถ้าเราคิดค่าแรงคิดหยังใส่มันบ่คุ้มครับอันนี้บ่คุ้มอีหลีผม การันตีเลยบ่คุ้มแต่ถ้าคิดว่าเป็นอาชีพเสริม เลิกงานมามาเฮ็ด เดือนหนึ่งเขาขายหนูตัวหนึ่งก็สิได้กำไรหกสิบบาท แต่ว่าท่านผู้ใดมีซื้อหนูน้อยนั่น เดือนหนึ่งนี่ขายได้ขายเลยครับแห้งดี เป็นหยังหูบ่ บ่ต้องมีต้นทุนหยังเลยครับขายตัวละห้าสิบบาท ขายตัวละห้าสิบบาทนี่เฮาบ่ต้องมีต้นทุนหยังเลยเพราะออกมาในเดือนหนึ่งเขาจับขาย ตัวละห้าสิบบาท นี่คือคือกำไรเน้นๆแล้วห้าสิบเลย แต่สันเฮาไปเลี้ยงเพิ่มอีกสองเดือน เฮาสิได้แค่ หกสิบบาท มันต่างกันสิบบาทอ่าสันมีคนเขามาซื้อหนูหน่อยก็บ่ต้องห่วงครับขายรถ ตัวละห้าสิบห้าสิบแต่ว่าเดือนหนึ่งเด้ หันสองเดือนมันอาจจะเป็นตัวละร้อยอ่าจังซี่ ประมาณนี้ครับหนูน้อย ก็นี่แหละครับ แบบ ก็คือว่าผมว่ามันเป๊ะละตามผมเว้าเนี่ยคือว่ามันอาจสิ มันน่าบ่น่าเพี้ยนนะครับเพราะว่าก็ ตอนนี้ผมตีให้เลยโปรตีนสิบแปด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณหกร้อยนะครับ หกร้อยเขาคิดแค่โลยี่สิบบาทคือโปรตีนสูงเลย สมมติได้โปรตีนต่ำลงมามันก็ราคาถูกลง ผมคิดโปรตีน สิบแปด ยี่สิบนี่คือกระสอบละหกร้อย มันก็สิตกโลละยี่สิบบาทเพราะกระสอบนึงมันสามสิบโลนะครับ ต้นทุนอยู่มัน สี่สิบบาทต่อตัว แล้วที่เราไปขายหนูเนื้อ ก็คิดตัวละร้อย ตัวละร้อยนี่มันก็อยู่มันทัก สี่ขีดห้าขีดนะครับเนาะ สันหนูสี่ขีดถอนขนแล้วแล้วมันสิเหลืออยู่สามขีดอ่า มันสิหายไปขีดหนึ่งครับ เพราะว่าพวกขนพวกใส่พวกหยางมันนะครับเอาถิ่มเบิดเขาก็เหลือแต่แค่ตับนะครับมันสิหายไปขีดหนึ่ง หนูหนึ่งตัวนะครับเขาเฮ็ดแล้ว ทันหกขีดมันสิเหลือห้าขีดครับ ประมาณนี้คร่าวๆเนาะ ก็คือว่ากระบอกคร่าวๆเราเฮ็ดมาแล้วครับเฮ็ดมาแล้วคือว่ามาเว้าสู่กันฟังว่า ต้นทุน ว่าหนูตัวหนึ่ง ได้กำไรจักบาท สันต้องคิดค่าแรงใส่อีกสองเดือนมันก็บ่ได้หยังดอกครับเนาะ <laughs> อันไปคิดสันบ่ได้ครับมันเป็นอาชีพเสริมนะครับเนาะ ก็ต้องเน้นคำว่าอาชีพเสริมนะครับเนาะบ่แม่นว่าสิว่าโอ้ เลี้ยงสองเดือนมาขายได้กำไรหกสิบบาทมันแม่นบ่สิว่าเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ผมก็ตอนนี้ผมแบบย่องๆแล้วครับค่อยๆผมเลี้ยงมาก็สิครบ บอกไงก็ สิบเดือนแล้วครับ ก็ คำว่าหนูเฮาสิ พ่อขายบอครับอย่าคิดจังซั่นครับ คิดอย่างเดียวคือว่าเลี้ยงหนูให้ได้ลูกหลายก่อน ท่านห้องท่านบ่แม่นฟาร์มใหญ่เขาบ่ต้องตื่นเต้นครับท่านฟาร์มใหญ่อาจจะมีตื่นเต้นนะเพราะเป็นร้อยสองร้อยเขาก็อาจจะหาการตลาด เฮาแค่สิบหรือห้าสิบหกสิบนี่ก็เลี้ยงขายน้ำบ้านมันก็เบิดแล้วครับ บ่ได้คิดดอกว่ามันสิโอ้มันสิตันบ่ บ่มีมือตันนะครับเพราะว่า กินทุกวันนะครับเนาะ อ่าท่าน มากับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับครับอ่าสวัสดีครับสมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วครับสวัสดีครับ